สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวโช๊คอัพ Emotech ซึ่ง ตัวนี้มีบริษัทนำมาเสนอ ซึ่งก่อนที่เราจะขายเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดเป็นร้านเราเนี่ย ส่วนมากทุกตัวเลย เราจะลองก่อน ลอง feeling ว่าโช้คตัวนี้ feeling จะอยู่ประมาณไหนอะไรยังไง เราจะได้มาขายถูก เราจะได้แนะนำลูกค้าได้ เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ เป็นระบบ monotube สปริงหน้า ให้มาอยู่ ห้า เค อันนี้เป็นสเปคของแจ๊สนะครับ ร้านเราจะทำเป็นรถรถเล็กซะส่วนใหญ่ สปริงตัวนี้ก็คือ ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้า เค อ่านี่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้า เค ส่วนสปริงหลัง สเปคของแจ๊ส ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่า K สาม เค นี่นะครับ จะเขียนไว้อยู่ตรงนี้เลย เบื้องต้น หน้าตาโดยรวมเนี่ย วัสดุ material ถือว่า โอเคนะครับ เพราะว่า เมื่อเทียบกับราคาตัวนี้อยู่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ซึ่งเมื่อเราดูหลาย ๆ อย่าง detail รายละเอียด material ต่าง ๆ ผมว่าโอเคนะ ได้เลยแหละ คือเป็นตัว เป็นตัวที่แบ่งขั้นจากตลาดตลาดถูก ตลาดถูกแล้วก็ข้ามมากลางเลย ตัวนี้จะอยู่จะอยู่ช่วงช่วงขั้นขั้นระหว่างถูกสุดกับขึ้นตลาดกลาง สีสัน โอเคครับ ถือว่าผ่าน สติกเกอร์ warranty ตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีอะไหล่ทุกชิ้นสามารถเบิกได้ หรือเท่าที่ผมดูเนี่ย ใช้ร่วมกับหลาย ๆ แบรนด์ที่ที่เป็นโซนทางไต้หวันได้เลย จะไม่ต่างกันเลยครับอย่างพวกลูกยางอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ monotube แบบสไลด์กระบอก สไลด์กระบอกคืออะไร บางทีผมอธิบายไปแล้ว แต่ว่าอธิบายใหม่ก็ได้ สไลด์กระบอกก็คือตรงนี้ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยโช๊คอัพก็จะมีอยู่ สองแบบ เท่าเท่าที่เห็นในตลาดหลักๆเลยนะครับ ก็คือแบบที่ไม่สไลด์กระบอก ก็คือมันจะไม่มีตรงนี้ เวลาปรับสูงต่ำเราจะปรับสูงต่ำที่จุดนี้ ก็คือดันสปริงขึ้นดันสปริงลง ก็เพื่อให้รถให้ให้มันสูงให้มันต่ำแต่ถ้าเกิดว่า up ขึ้นมาอีกหน่อยนึง แต่หลังๆเนี่ยหลายๆแบรนด์ก็จะทำเป็นสไลด์กระบอกหมดแล้ว นี่นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ monotube แบบสไลด์กระบอกได้ สไลด์กระบอกคืออะไร สไลด์กระบอกก็คือว่าเราจะปรับสูงต่ำด้วยตัวนี้ แต่ถ้าเกิดสไลด์กระบอกไม่ได้ ก็คือตรงนี้จะไม่มี เราจะปรับสูงต่ำด้วยตัวนี้แทน ข้อดีของการสไลด์กระบอกก็คือว่า เวลาเรา set up โช้คเนี่ยครับ เราสามารถ เซตค่า preload ตรงสปริงเนี้ย fix คงที่ได้เลย และเวลาสูงต่ำเราใช้ปรับตรงนี้เอา ก็คือว่าเวลาเราปรับสูงต่ำเนี่ยจะไม่มีผลต่อความนุ่มแข็ง ต้องเข้าใจก่อนว่า โช้ค ที่ปรับสูงต่ำโดยการสไลด์กระบอก ความสูงต่ำจะไม่มีผลต่อความนุ่มแข็งนะครับ ถ้าเราปรับที่จุดนี้ โดยจุดนี้มันจะอยู่คงที่ไว้ตลอดค่าความหนืดหัวโช้คจะอยู่คงที่ตลอด ตัวนี้ปรับได้สามสิบสองระดับก็คือ เอ่อนับจากขวาสุด ขวาสุดนะครับลงมานุ่มสุดเนี่ยสามสิบสองระดับเดี๋ยวเราไปลองกันว่าเอ่อเมื่อเราปรับแข็งสุด อาการจะเป็นยังไงปรับนุ่มสุดอาการเป็นยังไงปรับกลางๆ feeling จะเป็นไงเดี๋ยวอันนี้อยู่ในขั้นตอนที่เราไป test แล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ส่วนข้างหลัง ก็จะสไลด์กระบอกได้เช่นกัน เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็คือเมื่อเวลาเราปรับสูงต่ำเนี่ย ค่า stroke โช้คเราเรียกค่า stroke โช้คแล้วกันความยาวตรงนี้จากตรงนี้เราก็ใช้ตลับเมตรวัด ตัวนี้ จะสัมพันธ์กับถ้วยเสมอเมื่อเราปรับสูงต่ำ ก็คือว่าสมมุติว่าเวลาเวลาเราเราปรับเซตไปถูกต้องแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดเราจะปรับลดขึ้นหนึ่งเซนก็คืออันนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งเซนถ้วยเพิ่มขึ้นหนึ่งเซนปรับลง stroke ลดหนึ่งเซนถ้วยลดลงหนึ่งเซนสองตัวนี้จะไปด้วยกันในกรณีที่เรา set up ไว้ ถูกต้องแล้วหรือ set up ตามสเปคที่ลูกค้าคันนั้นต้องการแล้วทุกอย่างจะไปด้วยกันฉะนั้นอย่างที่ผมบอกถ้าเราปรับสองตัวนี้ไปด้วยกันความนุ่มแข็งมันก็จะไม่เพี้ยนเพราะว่า มันสไลด์กระบอก สองจุดนี้อ่ะจุดนี้สไลด์กระบอกจุดนี้เลื่อนได้ สปริงหลังเท่าที่ดูนะครับ เอ่อเป็น สาม เค ก็จริง สาม เค เนี่ย ค่อนข้างค่อนข้างนุ่มครับเหมาะเหมาะสำหรับคนที่เอ่อไม่บรรทุก เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่มีเครื่องเสียงด้านหลังไม่มีถังก๊าซ จะเหมาะใช้ตัวนี้มากกว่า แล้วก็สังเกตเห็นได้ชัดอีกอย่างนะครับตัวนี้จะใช้สปริงที่เป็นขดเล็ก นะทีนี้มันก็จะมีค่าที่ว่าเอ่อบางครั้ง สาม สาม เค เหมือนกันแต่ใช้สปริงขดลวดใหญ่กับ สาม เค ที่ใช้สปริงขดลวดเล็ก ซึ่งเจ้าขดลวดเล็กเนี่ยข้อได้เปรียบของมันก็คือว่ามันก็จะได้การนุ่ม smooth มากกว่าสังเกตนะครับเราเอามือกด นี่คือน้ำหนักมือแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในรถน้ำหนักรถเราตีว่าหนึ่งตันซึ่งเวลายุบมันจะได้ได้ smooth ได้ไวกว่านี้แน่นอน แต่ มันก็จะมีข้อเสีย อีกเช่นกันก็คือว่าถ้าเกิดเราเอาตัวนี้สเปคนี้เลยนะครับที่เราใช้ สาม เค เลยสำหรับพวกแจ๊ส ไปใส่กับรถที่ติดแก๊สมีถังก๊าซหรือมีเครื่องเสียง เราตัวนี้จะใช้ไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนเป็น ห้า เค แทนเพราะอะไรเพราะ เมื่อเราใช้ตัวนี้ ไปอยู่กับ น้ำหนักที่กดด้านบนมากหรือคนที่บรรทุกบ่อยๆเลยน้ำหนักนั่งหลังอยู่ประมาณ สามสี่ คนเป็นประจำอันนั้นคือแจ้งเราก่อนเราจะได้เปลี่ยนตัวหลังให้ได้ เพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนมันจะเกิดอาการที่ว่าน้ำหนักกดมันจะชนะแรงสปริงมันจะเกิดอาการสปริงทุกตัวเนี่ย มันจะขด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 ไปรวมกันเนื่องด้วยจากน้ำหนักที่กดเยอะ ว่าอ้าวเฮ้ยทำไมเราใส่ สาม เค ทำไมมัน มันแข็ง เพราะสปริงหรือโช้คเองเนี่ยมันถูกกดลงไปจนจนมันยันกันหมดแล้ว feeling มันจะออกนอกโลกไปเลย ถ้วยปรับหลัง ถ้วยสัตว์ปรับหลังนะครับ ค่อนข้างให้มายาวพอสมควรจุดนี้ เท่าที่ดูเมื่อ ง่ายๆนะถ้าเกิดเราปรับ ปรับสูงปรับสูงสุดเนี่ย ค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยครับแต่ว่าต่ำสุดก็ต่ำได้เช่นกันเพราะว่าเล้งตรงนี้ให้มายาวมาก นะครับค่อนข้าง adjust ได้ได้เยอะ ที่ตรงนี้ให้ adjust มาได้เยอะเพราะอะไรอ่ะเรามาดูกัน โช้คตัวนี้ณตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งรุ่น จี อี จี เค เขาจะเขียนข้างกล่องเลยว่าใช้ด้วยกันทั้งคู่เลย จี อี กับ จี เค เพราะว่า เนื่องด้วยจากราคามันถูก หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ก็เลยไม่แยกรุ่นใช้สามารถใช้รวมกันได้แต่หลักๆแล้วเนี่ย ผมดู ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดเวลาจะใส่ เมื่อใส่ จี อี จี เค พอข้อดีของมันที่มันสไลด์กระบอกได้ใช่ไหมครับ เมื่อคุณไปอยู่ใน จี เค จี เค stroke หลังยาวกว่า จี อี ประมาณสามเซน เราก็หมุนตรงนี้ เพื่อปรับระยะ ระยะยืด ให้สัมพันธ์กับถ้วยเช่นกัน เมื่ออยู่กับ จี อี เราก็ปรับ ระยะนี้กับระยะนี้ให้มันไปด้วยกัน ก็คือหลักๆเลยก็คือสามารถใส่ด้วยกันได้สองรุ่นเพราะโช้ค จี อี กับ จี เค เนี่ย ทุกอย่างเกือบจะเหมือนกันหมดแหละครับยกเว้นไอ้ตัวนี้ที่มันไม่เหมือนแต่อย่างที่บอกครับ เราสามารถชดเชยระบบตรงนี้ได้มันอาจจะไม่ดีเท่าของตรงรุ่นแต่เนื่องด้วยจากว่าราคามันบีบอยู่ ทดแทนได้ไหมทดแทนได้ครับเสร็จตรงนี้เอา เดี๋ยวต่อไปเรามาติดตั้งกับรถของผม แล้วเอาไปลองกันเลย ว่าเป็นยังไงคือของทุกอย่างที่เราขายในร้านโดยเฉพาะโชคอัพเนี่ยส่วน ทุกแบรนด์ที่เราขายนะครับผมจะลองเองเกือบหมดและลองกับรถตัวเอง ที่เราสามารถตอบได้กับกับแจ๊สกับซิตี้กับอะไรพวกนี้ครับ เราสามารถให้ข้อมูลลูกค้าได้เยอะ เพราะว่า ผมมีแจ๊สผมมีซิตี้ผมลองลองได้หมดในตระกูลรถเล็กต้องบอกเลยว่าอ่ารถเล็กเนี่ย เวลาเราจะขายอะไรเราลองได้ทั้งหมดเรารู้แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นพวกเอ่อรถใหญ่ขึ้นไปซีวิกเราไม่ได้ทำที่ร้านเราทำง่ายๆแหละครับร้านเราทำเฉพาะ แจ๊สซิตี้ที่เป็นรถอีโคคาร์ก็คือ เอ่อโตต้านิสสันเราทำหมดแต่อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นรถเล็ก เรารับเรารับทั้งหมดแต่ถ้าเกิดจะถนัดจริงๆ เราถนัดแจ๊สกับซิตี้ที่เป็นอีโคคาร์ทั้งหมดของ Honda อันนั้นคือทุกตัวเรามีรถลองเราลองแล้ว เราถึงจะมาแจ้งลูกค้าได้ว่าเอ้ย feeling ตัวนี้ลูกค้ามีงบประมาณนี้ อยากได้ feeling แบบนี้เราเลือกได้ประมาณไหนนั่นคือเราจะแนะนำลูกค้าได้แล้วว่าโอเคถ้าเกิดพี่มีงบประมาณนี้ feeling ที่พี่ต้องการประมาณนี้อ่ะคุณก็เลือกได้โช้คอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่า โดยรวมเนี่ย ถ้าที่ผมดู Emotech โอเค แต่เหลือ feeling อย่างเดียวที่เราต้องไปลองกัน ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราติดตั้ง setup แล้วไปลองกันเลยครับ